อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็อยู่ที่ KingONE9 กันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะผม นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาเล่นแบบห้ามวิ่งกันนั่นเองนะก็ไม่รู้ว่าจะจบมังกรได้หรือเปล่านะครับผม เราก็เดินได้อย่างเดียวนะซึ่งตอนนี้โทรศัพท์ก็ ค้างๆด้วยนะ ก็วันหนึ่งผมจะเล่นประมาณ20นาทีแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหนึ่งนะ มาคุยกันถึง challenge ของเรากันดีกว่านะครับผม challenge ของเราก็คือห้ามวิ่งนั่นเองนะก็อยู่ในโหมด hardcore กันด้วยนะจ๊ะ ซึ่งเป้าหมายของเรานะครับผมก็คือการไปตีมังกรให้ตัวแตกนะก็ไม่รู้ว่าจะจบในกี่ EP นะครับผมซึ่งเราวิ่งไม่ได้นะโทรศัพท์ lag นะครับผมไม่รู้ว่าในคลิป lag หรือเปล่านะแต่พอวิ่งไม่ได้ก็แบบโอ้โหรู้สึกทรมานนะครับ ก็ผมไม่ได้วิ่งนะผมก็ดูจากมุมซ้ายบนได้นะผมเอามาวางไว้นะผมไม่เผลอกดแน่นอนนะ ถ้าเผลอกด คลิปนั้นจะตัดจบเลยแล้วกันนะ เอาประมาณนั้นแล้วกันนะจ๊ะ อุ้ยมีหอกไม้ด้วย เฮ้ยน้องมาหอกไม้ ของเล่นใหม่คือจริงๆผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับผมสำหรับหอกไม้นะแต่ถ้า Minecraft นี่เคยเล่นอยู่แล้วนะคือใครไม่เคยเล่นนี่น่าจะถ้าไม่อุ้ยอะไรอะ อ๋อ gravel ปั๊บปั๊บนี่ผมแนะนำให้ทุบ14อันนะครับผมแล้วมันก็จะทำเครื่องมือเครื่องไม้ได้ครบหมดเลยนะแต่ผมว่าผมจะทำ15แล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะทำหอกนั่นเอง แล้วก็หอกเนี่ยมันหอกมันใช้ยังไงครับเนี่ยคือผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะหอก โอ้ยหอกนี่ครับเป็นไงอู้ผมไม่ครับดาบแล้วกันนะ อึ๊บนี่ครับผมมันจะทำได้พอดีนะอุ้ยหอก ปึ๊บปึ๊บจัดของแป๊บหนึ่ง โอเค ปึ๊บปึ๊บขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้โหแต่ผมบอกตรงนะว่าพอมันไม่วิ่งเนี่ยมันก็ยากขึ้นเยอะเลยนะครับผมแต่ตอนนี้เป้าหมายแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือการไปหาหมู่บ้านวีเรเจอร์นั่นเองนะ โอ้ยชาร์จ ตีไกลโอ้ย นี่ไงนี่ไงโอ้ โอ้ นี่ไงโอ้ damage ก็เบา แทงก็ยากนี่ไงโอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยโอ้ รู้สึกท้อครับน้อง ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคเป้าหมายต่อไปของเรานะผมนั่นก็คือการหาหมู่บ้านนั่นเองนะแต่ตอนนี้ คือไม่มีตังเลยนะครับ ฮะไม่มีตังอะไร โอ้ย เลิกใช้ดีไหมครับนี่เอาหอกเนี่ยขว้างได้ไหม โอ้ยวิ่งชน นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ง้างง้างวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วชัดด้วยความ โอ้ กลับไปใช้อันนั้นดีกว่าไหมครับเนี่ยโอ้ เมื่อไหร่จะแทงมันตายเนี่ย วิ่งด้วยความเร็วสูงโอ้ โอ้ โอ้ ไม่เอาแล้วครับ อันเนี้ย ทิ้งไป โอ้ใช้ยากใช้เย็นครับน้อง ผมรู้ละ challenge ต่อไปทำอะไรดีอะ ใช้แค่หอกในการหาเพชรโอ้ใช้แค่หอกในการจบมังกร โอ้โหแค่พูดก็ท้อแล้วครับ คือ ผมว่าเป้าหมายแรกของเราเลยนะครับผมนั่นก็คือการ ลงถ้ำนั่นเองนะจ๊ะหาเหล็กก่อนนะผมเพราะว่าอุปกรณ์ต้นเกมเนี่ยสำคัญมากเลยนะ อึบอึบอึบอุ้ยถ้ำลึกไหมครับเนี่ยอุ้ยลึกลึกลึกถ้ำลึกถ้ำลึก ไปครับผมไป เราได้อาหารแล้วนะ ไปแล้วน้องนี่ ไปเลย เจอกันเดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับลงไปกัน อุ้ยเหล็ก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  หวาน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  หวาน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 เอามันก็มีน้ำตรงนี้นี่หว่า ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้ยโอ้โหเอาจริงๆนะผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้ยินเสียงเกมเหมือนกันนะและผมก็ไม่ได้อัดเสียงเกมนะที่ผมไม่อัดเนี่ยเพราะว่าเสียงเกมมันบั๊กนะครับผม มันบั๊กแบบ มัน พูดยังไงดีอะ มันบั๊กแบบพอผมกดอัดคลิปใช่ไหมครับแล้วมันพอมันมีเสียงเกมเนี่ยมันระเบิดนะครับผมแบบบึ้มเลยอะ แบบโทรศัพท์ผมแบบจะระเบิดหรือแบบมันค้างเลยครับไม่รู้ทำไมมันถึงค้างเหมือนกันนะ คือ ผมก็งงเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมก็เล่นแบบเงียบๆนะคือผมก็แบบโอ้โหยากนะผมเหมือนตอนนี้ผมเล่น3 challenge อะ hardcore ไม่วิ่งแล้วก็ไม่เปิดเสียงเกมด้วยนะครับเอ้าผมจะเผาไม้ไม่ใช่หรอวะทำไมเผาเนื้อวะเนี่ย โอเค ปิดอันนี้ โอ้ยวางเตาเผาครับน้องชาย นี่ อุ้ยเมื่อกี้เห็นลาวา ลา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 วา จิจิจิ chicken สตีฟลาวา chicken yeah on the hill อุ้ย เพลงในตำนานเลยครับน้อง ที่เพิ่งผ่านมาไม่เท่าไหร่ อ๋อ ลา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 วา จิจิจิ chicken เราต้องหาเพชรให้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วค่อยไปหาหมู่บ้านกันนะโอเคเปลี่ยนเป้าหมายแรกแล้วนะคือเราต้องไปหาเพชรกันก่อนนั่นเองนะจ๊ะ ไปครับผม คือผมก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะแบบผมเป็นแบบผู้เล่นที่แบบ จบ Minecraft Hardcore มาแล้วครับน้องๆ ซึ่งผมก็ว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ คือใครเทียบพี่ได้ครับน้องไม่มีนะ คือพี่นี่ระดับมหาเทพแล้วครับน้องชาย อ๋อครับทอดก่อนนะ ก็จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามองไม่เห็นนะ มืดมืดโอ้ยแหลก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  กลัวตอนนี้เกิดอาการกลัวครับน้องชาย อันนี้เอาไปดีไหมครับเนี่ยไปอันหนึ่งแล้วกัน ให้มันเปลืองพื้นที่เก็บของเล่นนะ อุ้ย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 มองไม่เห็นมองไม่เห็นกลัว ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ได้เหล็กมาอีก2อันนะ โอ้ทำโลกก็หมดแล้วนี่ว่าโอ้ชีวิตไอ้ห่าเอาไม้มาน้อยด้วย แย่แล้วครับน้องชายเอาไม้มาน้อยด้วย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ใช่ภาระ เอาเรือมาครับผมลงที่สูงนะ ไปครับไปครับไปครับ วิ่งไม่ได้ด้วยโอ้โห โอ้ยระเบิดระเบิดโทรศัพท์ระเบิดแล้วครับน้องชาย โอ้ยไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับเนี่ยค่อนข้างจะแย่นะ ไปครับขุดเหล็กไป ถ้าเจอเพชรได้จะดีมากเลยนะครับเนี่ย ลาพรีสอีกแล้วลาพรีส ว้าว วิ่งไม่ได้ด้วยครับเนี่ย แย่เหมือนกันนะ น่าจะตัดไม้ให้เยอะกว่านี้นะครับ ตัดไม้มากระติ่งหนึ่งนะ โอ้โห เฮ้ย กลัวแล้วครับน้อง อุ้ยไม่มีอะไรเลย hardcore จริงครับเนี่ย เว้ยไม่โหลดอ่ะ กลัวนะครับเนี่ย เอาตันแล้วไปครับไปครับไปครับอุ้ย ใส่ใยแร่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ใช่ครับน้อง เอามีแค่เนี้ย อุ้ยมีเหล็กมีเหล็กมีเหล็กเห็นเหล็ก อับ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 นี่ โอ้ยวิ่งไม่ได้ด้วยเดินก็ช้าช้าโอ้ย ทำไมเป็นอุปสรรคเลยครับเนี่ย คือเป้าหมายเราแค่จบมังกรนะผมจะไม่สร้างบ้านแล้วกันนะหรือว่าใครอยากให้สร้างบ้านก็พิมพ์มาได้นะจ๊ะตอนนี้เราก็แค่ โอ้ยรู้สึกท้อเลยครับน้อง ตอนนี้ถ้าโดนอะไรตุ๋ยก็คือตายนะครับผมเพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลย มันมีอะไรอีกวะครับเนี่ยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว โอเค มันตันแล้วเหรอครับเนี่ย เอาเป็นว่าไปขุดเอากาเวลก่อนแล้วกัน โอ้รู้สึกมันช้าๆเนาะ ขอกาเวลหน่อยครับน้องชายอุ้ยได้แล้วสวยครับสวยครับฟู่ โอ้ตอนนี้เรายังไม่หิวเลยครับเนี่ยเพราะเรากดวิ่งไม่ได้นะ อุ้ยเหล็กอีกแล้วครับน้อง หวาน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  วาย30แล้วขอเพชรสักก้อนเถอะ ขอเพชรหวานหวานเลย โอ้ยติดทำน้องชาย อย่าตันนะ อุ้ยเหล็กอีกแล้ว โดนอะไรตุยหรือเปล่าไม่มี เกือบไปเกือบไปเมื่อกี้ ตัน โอ้มีแค่นี้แหละครับถามจริง มนุษย์ถ้ำครับตอนเนี้ย เป็นโพรงด้วยเอาซะน่ากลัวเลย อึบ อึบโอ้ อ้าวมีโล่ไม่กลัว เฮ้ย ไอตัวมีโล่ไอตัวธนูไม่กลัวครับน้องชาย จัดการตัวธนูก่อน เฮ้ย เฮ้ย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 นี่ไง นี่ไง โดนสะท้อนไม่ได้โดนสะท้อนไม่ได้ โอ้โอ้แลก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  นี่ไงไหวพี่อะน้อง โอ้ย diamond น้อง diamond เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป้าหมายดีครับ แค่เอา diamond ดีกว่ามั้ง เฮ้ยมันมาอีกแล้ว กลัวกลัวหนีก่อนครับหนีก่อน กลัว เฮ้ย เฮ้ยเยอะเกินไปเยอะเกินไป วิ่งไม่ได้ด้วยวิ่งไม่ได้ด้วยหนีละหนีก่อนครับน้องชาย เฮ้ยเจอ diamond แล้วครับน้องชายหรือเราเปลี่ยนแผนเอาแค่ diamond ก็พอไหมน้อง โอเคเราเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่านะผมเราเอาแค่ diamond พอนะ โอ้คลิปนี้จะจบไวเกินไปแล้วครับน้องพี่โหดเกินนะ อุ้ยถ้าจะขุด diamond ต้องเผาเหล็กก่อนนะครับ ผมรู้ละ challenge ต่อจากนี้ผมจะเอาแค่ หา diamond ก็พอละกันนะ เอ้า craft เตาเผาทำไมครับเนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้วครับน้องโอ้ช่วยไปด้วยครับ เคลียร์ซอมบี้ก่อน โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะอย่างเงี้ย เฮ้ยมันโกง spawn วะเนี่ย มันเกิดเยอะจังอ่ะ อย่านำพี่เลย อ้าวตกหลุมน้ำ อย่างนี้ก็โดนเล่นดิ โดนเล่นดิเงี้ย โอ้โอ้จะตายจะตาย โอ้ อ้าว โอ้ อย่า นี่ไง นี่ไงไม่คณามือหรอก เชี่ย กลัวซอมบี้เด็กครับน้องชาย โดนสะท้อนไปดิกระสุนสะท้อนนี่ไงเรียบร้อยตัวแตกโอ้โหซอมบี้เด็ก รู้สึกกลัวปิดเลยครับน้อง นี่ไง แกหมดพิษภัยแล้ว หมดพิษภัย ปิดฝั่งนี้ด้วยครับน้องเดี๋ยวตาย ว้า อุ้ย อุ้ย เกือบตายน้องชาย อุ้ย อุ้ย เกือบแย่ เกือบแย่แล้วครับน้องชายโอ้โห ชิลเกินไป โอ้โหเรียบร้อยครับน้องภารกิจวันนี้ก็นะ จบไปแบบชิลๆนะครับสำหรับการหาเพชรนะ ง่ายเกินไปครับน้องชาย อุ้ยถ้าเมื่อกี้โดนลูกศรนี่ตายนะ งอมจริงนะครับน้อง โอ้โห ตอนแรกเป้าหมายตีมังกรนะครับผมแต่ว่า เอาเพชรพอนะ เรียบร้อย โอ้ยคราฟก่อนทำน้อง ไม้ไม่พอ โอ้โหเราต้องขึ้นไปอีกเหรอครับเนี่ย ไปครับ โอ้โห อะไรกันครับโอ้ ถ้าตายตอนนี้งอมจริงนะครับน้อง งอมจริงนะ บอกตรงๆว่างอมจริงนะครับ <gasps> ตายตอนนี้งอมจริงนะ อย่าเพิ่งมืดอย่าเพิ่งมืดอย่าเพิ่งอุ๊ยอันมา14 นาทีแล้วมืดแล้วแน่เลย โอ้ยแย่แล้วน้องแย่แล้ว อุ้ยแต่เราเจอ diamond แล้วน้องชาย10 นาทีเราเจอ diamond โอ้โหชิลเกินไป พี่บอกตรงครับน้องว่ามันแบบชิลเกินไปนะ อุ้ยอย่ามีตัวอะไรเกิดเลยนะขอร้อง อาหารก็ไม่เอามาอีกโอ้ชีวิต อย่ามีตัวอะไรเลยนะน้องชาย ให้พี่ได้อยู่อย่างอ้า อู้อู้อู้เกือบตาย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้ระเบิดนะ เกือบแตกแล้วครับน้องชายเมื่อกี้ รีบขึ้นไปหาไม้กันดีกว่า โอ้ถ้าเมื่อกี้มีไม้นะก็ไม่ต้องขึ้นมาแล้ว รู้สึกเหมือนกำลังจะตายแล้วครับน้องชาย อุ้ย skeleton แอบไปตัดไม้ครับน้อง อย่าทำอะไรพี่นะน้อง พี่ขอไม้บล็อกเดียวน้องเฮ้ย อย่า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  นี่ตรงนี้ในน้ำเพราะผมไม่ต้องกลัว เฮ้ยได้ไม้บล็อกเดียวเองขอสองแล้วกันเผื่อ เรียบร้อยอย่างนี้ก็ โดนพี่เล่นเข้าที่หัวที่หน้านี่ครับน้องชาย วิ่งน้องวิ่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 งดิน้องวิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิงอนงอนงอนตามพี่ไม่ทันหรอกไอ้น้องว้าว ไปเลยครับตามน้ำไปนะวิ่งไม่ได้ครับผมเศร้าอยู่เหมือนกัน เรียบร้อยครับน้องชาย มันจบแล้วครับโอ้เมื่อกี้เกือบตายแล้วนะ อุ้ยกลัวปิดเลยปิดเลยกลัวโอ้โห เรียบร้อยครับน้องชายสำหรับภารกิจวันนี้ก็จบไปแล้วนะจ๊ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับผมที่ดูมาถึงตอนนี้นะ เรียบร้อย diamond เอาแค่ diamond พอแล้วกันนะครับไม่งั้นไม่น่าจบนะ โอเคขอบคุณครับ ว้าวว้าวว้าวเว้ย ไปไงครับน้องชายว้าว ขอบคุณที่คนรับชมครับน้องชาย พี่นี่มันเทพจริงๆนะครับ